รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรัก
โอ้ ตัวฉันนี้
โอ้อาจารย์มาลีชัดๆเลย
ใครห้า เป็นลูกสาวกำนันสวยละวัน เรือน ด้วยใจ หวังว่า
โอ้โหกิริยาท่าทางกันใช่เลย
ชายเป็นเพื่อน
นี่แหละครับตัวจริงเสียงจริง
เป็นผู้รักโรงเรียน ฉันจึงเปรียบใจให้รู้ ให้ใจหวั่นไหว หวังบุญชายเป็นเพื่อน เป็นผู้รักโรงเรียน ฉันจึงเปรียบใจให้รู้ตัว หากใคร รักฉัน ก็เป็นคนนั้นดังเงินบัว ตรงกลาง เป็นเจ้าของ หาเงินทองมามั่น แต่ลูกสาวกำนัน หามันวันคงไม่ พอ ขอบคุณค่ะขอบคุณเสียงตบมือนะคะที่สอนอาจารย์มาเรียนเมื่อนานค่ะ แม่ วันนี้ไม่ควรจะร้องเพลง มีความสุขกับทุกท่านที่มาเอาแต่ร้องเพลงอาจารย์มาลีชอบร้องเพลงค่ะ แต่วันนี้เรามาทำงานด้วยนะนึกขึ้นได้ นี่ก็ป่าเข้าไปแปดโมงครึ่งแล้ว ไม่ได้แล้วล่ะเราต้องมาทำงานก่อนเพราะชีวิตของอาจารย์มาลีนั้นชอบการสอนการเรียนมากรักลูกศิษย์เป็นชีวิตจิตใจดิฉันออกจากบ้านนะนะฮะหกโมงฉันออกแล้วจ้ะงานบ้านงานเรือนฉันไม่เอาละ ฉันชอบไปโรงเรียนไปสอนเด็กนักเรียนดีฝ่า ไม่ได้แล้วเสียเวลากับตรงนี้ไปนานแล้วเข้าห้องเรียนดีฝ่า
ครับก็เป็นชีวิตประจำวันของท่านอาจารย์มารีนะครับตื่นแต่เช้ามาแต่เช้ามาโรงเรียนมาถึงนะครับก็เข้าห้องสมุดถือว่าเป็นอาชีพที่รักที่สุดนะครับขณะนี้ท่านอาจารย์มารีก็เข้าไปนั่งยังโต๊ะเก้าอี้ที่ทำงานเป็นประจำ
ว่าไงจ๊ะคุณนายแขก ยังไงนะ ที่ดินที่บางปะกงขายเหรอ เท่าไหร่จ๊ะบอกมาดิบอกให้อาจารย์มาลีชื่นใจสักนิดจ้ะ ห้าสิบล้านเอาก็ได้เพราะแค่อาจารย์มาลีได้ล่วงแล้วเดี๋ยวแขกจัดไปเลยวางเงินมัดจำเข้าไปเรียบร้อย จ้าจ้าขอบใจนะคุณนายแขกนะจ้า จ้าสวัสดีจ้า เฮ้ย ยุ่งจริงๆไม่เป็นการสอนกันหรอกเด็กนักเรียนก็รอคุณครู แต่อาจารย์เองก็มีธุระยุ่งปะปังกันเยอะแยะเลย เรื่องงานก็เยอะอะไรก็ มาอีกแล้ว ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว รับแต่โทรศัพท์มาแล้ว ขออนุญาตแป๊บนะจ๊ะ ว่าไงจ๊ะคุณนายเพน คุณนายเพนว่าไง ฮะ ไม่ได้คุณนายเพนจ้านี่เป็นเวลาเรียน เวลาสอนเด็กนักเรียนเขาคอยกันอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่เอาคุณนายเพน ไม่ได้ จ้าเดี๋ยวไว้วันหลังที่ฝากนะคุณนายเพนนะวันนี้ขอโทษทีค่ะคุณนายเพน อืมอย่าทำเป็นเด็กดีจ้าคุณนายเพนเดี๋ยวเย็นนี้ก็เจอกันจ้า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 สวัสดีค่ะ
นักการก็ขยันนะรดน้ำต้นไม้ เป็นประจำ
นี่ประวัติ
อ้าวสวัสดีอาจารย์
อ้าวท่านผอสวัสดีค่ะ
แม่
ครับ
แม่
เฮ้วันนี้มาใหม่เช้าๆเลยจ้ามีธุระอะไรคะ
ก็เห็นอาจารย์เนี่ยขยันไม่จริงเลยออกจากบ้านในหกโมงสิบห้า
แม่ผอแสดงหน้าดู
แล้วก็กลับค่ำ
ไม่ได้ไม่ได้จ้า
กลับค่ำนะขยันตั้งใจทำงาน ผมเลยเสียดายจริงๆที่จะเกษียณไป
อ๋อไม่เป็นไรละค่ะท่านผอ เด็กรุ่นหลัง คือรุ่นหลังก็ไฟแรงอยู่แล้ว ไม่เป็น ค่ะ
เออนี่อาจารย์
ว่าไงคะ
ผมดูวันเวลาอาจารย์เนี่ยเหลือเยอะแยะเลยไม่ยอมลาเลย ทำทำไมไม่ลาพาครอบครัวไปพักผ่อนบ้างล่ะ
ไม่ได้แล้วค่ะท่านผอหยุดไป อาจารย์เองก็คิดถึงทางโรงเรียน อยากสอนเด็กนักเรียนไม่รู้จะหยุดไปทำไมหยุดแล้วก็คิดถึงก็อยากมาเลยไม่อยากหยุดไม่อยากเสียเวลาและนี่ก็ยิ่งจะเกษียณอยู่แล้ว
นี่แหละนะ
อ่า ใช่จ้ะ
วิญญาณคนมีจิตวิญญาณของครูนะครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าวงการศึกษา เสียบุคลากรที่สำคัญไปอีกอย่าง
จ้ะ
เออที่เข้ามาตอนนี้นะ
ค่ะท่านผอว่าไงคะ
พอมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีเหรอคะท่านผอเรื่องอะไรคะ
ครูจำไม่ได้เหรอไอ้ชิ้นงานที่ครู ลงมือลงแรงทำก็เรื่องห้องสมุดนั่นแหละ
อ๋อทำไมล่ะคะท่านผอ
เมื่อวานเนี่ยพอไปประชุมที่เขตการศึกษามานะครับ
จ้ะ
พอดีว่าพวกวงในเขาก็ซิบมา
อ่าว่าไง
เขาบอกผลงานชิ้นนี้เนี่ยต้องตาต้องใจคณะกรรมการ รู้รู้สึกว่าจะชนะ เลิศนะ แต่เป็นระดับประเทศใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่เขตแต่ก่อนแล้ว
จริงเหรอท่านผอ
จริงที่ผมจะมาหลอกคุณทำไม
อาจารย์มาลีดีใจมากเลยงานนี้ ห้องสมุดโรงเรียนวัดแพรกษาเราจะโด่งดังไปทั่วประเทศเลยล่ะขอก็ขอก็ขอ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของครูที่ตั้งอกตั้งใจทำประคบประหงมห้องสมุดห้องนี้มาจน ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ
ท่านผอคะไอ้รางวัลชิ้นเนี้ย ดิฉันเองก็คิดว่า ไม่ใช่ตัวดิฉันคนเดียวหรอกค่ะ ที่สำเร็จครั้งนี้ขึ้นมาได้ค่ะเพราะว่าท่านผอและก็เด็กๆนักเรียนนะช่วยกันสนับสนุนและผลักดันในเรื่องของ ห้องสมุดดีเด่นเราจึงได้ผลงานชิ้นนี้กลับมาค่ะ
ก็ถูกของเธอแต่ว่าเธอเป็นตัวหลักนะครับที่จริงพอดีใจตอนโทรมาบอกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ
โอ้โห
แต่คิดว่ามาบอกตอนเช้าด้วยตัวเองดีกว่า
ใช่ขอบคุณมากท่านผอครับ ตอนนี้ แล้วท่านผอยังมีอะไรไหมคะ
ก็ รู้สึกว่ารางวัลชิ้นเนี่ย
ค่ะ
ต้องเข้ารับพระราชทานกับประเทศนะครับคณะราษฎรเลยนะ เป็นรางวัลที่ใหญ่มากเลย
ถึงมือพระเทพเลยเหรอ
ใช่
เป็นรางวัลที่ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอท่าน
แน่นอนก็เริ่มต้นเลย
อาจารย์มาลีดีใจมากๆเลย โอ้สมสมหรือสมแล้วที่อาจารย์มาลีทุ่มแรงทุ่มใจ กับผลงานชิ้นนี้โครงการชิ้นนี้ โรงเรียนของเราจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังกระจายกระจายไป
ถูกต้องเลยครู ครูเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้โรงเรียนวัดแพรกษาของเราซึ่งเป็นโรงเรียน
มาถึงประเทศเลย
เดี๋ยวขออาจารย์มาลีรับรางวัลก่อนนะครับ
นะครับ
อ๋อขอบคุณคุณพี่แอลครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้ยอาจารย์มาลีนี่เห็นกันเลย ขอแล้วมาเลือกเพื่อน
ขอบคุณขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับขอบคุณลูกพี่นะครับ ขอบคุณมากฮะโอ้โห
เออมีแฟนคลับด้วย
โอ้โห ดิฉันภูมิใจมากเลยในรางวัลชิ้นนี้ดิฉันใส่ทุ่มเททุกแรงทุกใจของดิฉันทุกวันเลยนะคะในเรื่องโครงการชิ้นนี้เพราะว่าดิฉันต้องการชนะเลิศให้ได้ฉันไม่ยอมไปรองใครนี่คืออาจารย์มาลีลิ้มเมืองนันนะคะทำไมชนะเลิศดิฉันไม่ยอมหรอกค่ะ จ้า
แว่นอาจารย์ว่านั่งให้สำรวมนะครับอาจารย์
ขอบคุณ จ้าจ้าเสด็จแม่ จ้าแม่จ๋าจ้าขอบคุณค่ะแม่
แหมพูดเหมือนลิเกเลยครับว่า
แม่นี่ขอบคุณมากนะคะ สีแบบนี้อาจารย์มาลีไม่ค่อยเห็นนะครับสีม่วงๆนะครับ
อาจารย์กลับบ้านเย็นทุกวันเลยค่ะเนี่ยวันนี้ผ่านมาเนี่ยต้องแวะไปดูพี่สาวสักนิดหนึ่งว่าทำไมกลับบ้านช้าไม่รู้ทำอะไรอยู่ที่โรงเรียนแพร่กษาหกโมงแล้วก็ยังไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะ อ้าวอาจารย์ วันนี้เขามาหาตัวเอง
อ้าว น้องซ่อนน้องซ่อนไปไหนจ๊ะวันนี้มาทำไม
ถึงพี่ ถึงพี่
จ้าน้องซ่อนมา
ทำไมยังไม่กลับบ้านทุกวันเลยกลับเย็นทุกวันเลยอ่ะ
ไม่ น้องซ่อนไม่ได้งานของอาจารย์มาลีเยอะ
อ๋อ
มันต้องช่วยงานโรงเรียนเขา
นี่นี่มันห้าโมงแล้วนะเขาทำงานกันแค่สี่โมงเขาก็กลับกันหมดแล้วอ่ะกลับบ้านเย็นอย่างนี้ทุกวันเลยเนี่ยไม่คิดถึงเราบ้างเหรอเนี่ยเรากับพ่อกับแม่ทำอาหารรอแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้านกลับช้าทุกวันเรารู้แล้วว่าทำไมอาจารย์กลับช้า เมื่อกี้เราเห็นน่ะมีค่าโอด้วยอ่ะ
ว่าไงนะ
มีค่าโอด้วย
ตายนึกว่ามีใครเห็นใจหายไปเลย
ไม่น่าถึงกลับบ้านช้า
ใครเห็นไม่ว่าอะไรอย่าให้ท่าน
วันนี้ โอ้งานเสร็จหรือยัง
นี่ไอโอเมื่อกี้
ฮะ
ใครเห็นไม่ว่าละอย่าอย่าให้ท่านนายกหน้าเห็นกันแล้วกัน
เอาเหรอทำไมอ่ะ
อันเนี้ย นายกนาถให้เป็นประจำถ้ารักและสงสารว่า
อ๋อ ก็ก็ดีแล้วท่านจะได้รู้ว่าหน้าที่ของท่านนะคอยให้
จ้าจ้าจ้า
ใช่ไหมคะ กลับบ้านยังคะ
เอ๊ะ
วันนี้เรามารับพี่อยากชวนไปทานข้าวอ่ะ
ไม่ได้งานเรายังมีนะ งานเราจะมีเยอะนะต้องสั่งอีกเยอะแยะ
เนาะ งานอะไรเยอะแยะล่ะ
จะเกษียณอยู่แล้วเราจะได้ทำเสร็จสิ้นไปให้เพื่อให้คุณครูรุ่นใหม่เขาได้เข้ามาเรื่อยๆจ้า
จะเกษียณแล้วนะ เหรอต้องเตรียมงานไว้ให้รุ่นต่อไป
อืมแล้วนี่น้องซ่อนมีธุระอะไรจ๊ะ
ใช่ไหม ก็อยากจะรับพี่ไปเดินเล่นทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยไปห้างกันดีไหมวันนี้อย่าบอกแม่นะเรากลับมืดๆหน่อย
ไปไหนน้องซ่อน
เคป่ะ
อย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับนี่นี่โอเค
เคป่ะโอเคป่ะอย่าบอกแม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงแกก็โทรตามมาแล้วเราอย่าไปบอกเขานะเก็บงานเลยนะจะเกษียณเราไม่ต้องทำเยอะหรอกห้าโมงก็พอแล้วอ้าว
จ้าจ้า ได้ได้ จ้าเดี๋ยวให้อาจารย์มาลี บอก จ้า จ้าน้องซ่อน
มีข่าวดีอะไรป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
พี่เก็บเอกสารอย่างเดียวแล้วพี่เก็บตังค์ไปด้วย
เหรอเหรออ้าวทำไมหน้าตาสดใสมีข่าวดีอะไรหรือเปล่า
โอ้ อาจารย์น้องซ่อน
วันนี้หน้าไม่ค่อยดำอ่ะ
นี่
เหรอ
จะบอกอะไรให้
อะไรอ่ะ
บอกไปด้วยนะคุยไปด้วยเก็บงานไปด้วย
มีอะไร ฮะ เราเก็บงานไปด้วยนะ
น้องซ่อนเชื่อไหม
อะไรคะ
เมื่อเช้านี้ นั่งทำงานอยู่เนี่ย
อ๋อ
ท่านผอเดินมาผอโรงเรียน
อ๋อ
ผอโรงเรียนวัดเพชรสา
อ๋อ
ใจดี
ฮะผอ
ใจดี
ใจดีก็ผอท่านก็ใจดีอยู่แล้ว
ใจดี จ้า เขามาบอกเรื่องรางวัล
อ๋อ ผอมาใหม่ก็ใจดีนะผอหนึ่งอ่ะน่ารักด้วยขยันด้วยสวยด้วยอ่ะ
อันนี้ อ่ะใจดีสิใจดีใจ ไอ้ เดี๋ยวได้ใช่ใช่ใช่เขามาบอกเรื่องรางวัลชนะเลิศระดับประเทศค่ะน้องซ่อน
ใช่ปะ เอาเหรอ จริงป่ะ
จริงสิ
ที่นั่งทำงานเหนื่อยๆทุกวันนะชนะระดับประเทศ
เอ อเป็นห้องสมุดใช่เลย ด้วย
ที่หลังเบาๆหน่อยนะ
พี่น้องเขาดีใจกันใหญ่เลยนะ
เขาว่ามันเบากว่านี้
แล้วน้องซ่อนตีแสลงแล้วแล้วแล้วแหวนทั้งสี่วง
เจ็บมืออะ
เรื่องจริงเรื่องสิบเลยจ้าตอนนี้ เรื่องสิบ
ตอนตอนที่เรานัดกันมามามา
จ้าจ้าไอ้น้องซ่อนเดี๋ยวให้พี่เก็บเอกสารก่อน
เก็บเร็วๆนะเดี๋ยวไปทานข้าวกันหิวแล้วอ่ะ
แต่น้องซ่อน ดูดิหน้าอกของเราเนี่ย
เราดีใจด้วยนะที่ได้รับรางวัล
นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลย
อะไรอ่ะอ๋อ
หน้าอกกับเพื่อนดีใจเรื่องรางวัล
อ๋อหัวใจเต้นแรง
จ้าจ้าจ้าอืมไป
รอให้อยู่รับรางวัลก่อนแล้วกันนะ
จ้าจ้า
พ่อกับแม่คงดีใจเนาะโรงเรียนก็มีชื่อเสียงด้วยเนาะ
จ้า อืม จ้า
พี่สาวเราเก่งตลอดเลยอะอะไรอะไรก็เก่งไปหมดเลยรางวัลก็ได้มาเยอะแยะไปหมดเลยไปทานข้าวกันเถอะไป
จ้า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  อะไร อะไร จ้า จ้าจ้าน้องซ่อนเดี๋ยวเก็บเอกสารก่อนนะคะ
จ้ะยืนรอนะเร็วๆนะ
จ้า จ้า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 
เดี๋ยวออกเลี้ยงข้าวกับค่าน้ำมันให้เราด้วย
จ้าน้องซ่อน
จ้ะ
แม่ได้ยินจากมือได้ตังไม่ดีก็จะมาดู
ตามองเห็นหรือเปล่าไม่ใส่แว่นล่ะอาจารย์
จ้าน้องซ่อนไปไปกันเถอะ
ไปไปแต่วันนี้ไปไปห้างไหนดี
ไปโรบินสันไงน้องซ่อน
โรบินสันเนี่ยเหรอเอาไปก็ไปใกล้ๆเนาะ
เออเรามีบัตรรถด้วยจ้าจ้า
เราไปใกล้ๆแต่เรากลับช้าหน่อยนะ
จ้าจ้าจ้า ได้ได้ได้ลงไป
เดี๋ยวตัวเองเลี้ยงข้าวเขานะ
ได้จ้าน้องซ่อน
โอ้ แล้วก็ออกค่าน้ำมันด้วยนะทุกครั้งไม่เคยออกให้เลยอ่ะทุกทีเลยอ่ะเออ
ได้จ้า อย่าได้ นี่พูดถึงพูดเรื่องจริงหรือไง
มี อะไรบ้างในห้างเนี่ย
พูดเรื่องจริงหรือไงจ๊ะ
อุ้ย อันนี้ไงเนี่ยรูปรูปดารา
จ้าจ้า
นี่ที่นี่ที่ห้างเขามีรูปดารา
เออไอเกาหลี เออเกาหลีเกาหลี
หน้าคล้ายๆเราเลยอ่ะ
ครับแต่ว่าช่วงนี้
นี่รองเท้า เอาซื้อรองเท้าไหมหาใหญ่อย่างเงี้ยเบอร์จะมีหรือเปล่าอาจารย์
พี่กับน้องเข้าไปที่โรบินสันกันนะฮะในห้างโรบินสัน
ไหน โอ้ไม่เอา
ตั้งแต่สามี
มันถูกไป
ย้ายมาเป็นผู้การปราบน้ำเพิ่งจะได้มาเที่ยวห้างเนี่ย
มันก็คงประจอบจมวกพอดีเลยนะครับ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ดูทันสมัยมากเลยอ่ะ
มา
เฮ้ย
โอ้
หวาน
โอ้ยไม่สวยเปิดจอนะ
เฮ้ย จำได้ไหมเนี่ย
นานๆเจอที
เออ
มาเที่ยวห้างเหรอ
เนี่ย
มาเที่ยวห้างเหรอ
เที่ยวห้างเนี่ยเพิ่งจะได้มาเนี่ย
เออเพราะว่าห้างสองคนนี้
สามีเพิ่งย้ายมาเป็นผู้การปราบน้
ลองซื้อ
เลอ
ำคนเราก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ใช่
ซ่อน
แล้วได้อะไรบ้างยังล่ะ
หวาน ยังเลยเพิ่งจะมาเนี่ยหวาน
เลอ ก็เดิน
เฮ้ยแล้วแกมาทำอะไรเนี่ย
เหนื่อยเนาะ
ก็
รวยขึ้นเยอะ
ทำ
เดินไปดูทางอื่น
เลยนะ
ธุรกิจส่วนตัวเรื่อยๆไปรับเหมาก่อสร้างมาอะไรมั่งขับรถเรื่อยไป
บ้าง
ตายแล้วขา
รองเท้าที่ตัวเองอะเบอร์สี่สิบมันจะ
แกกี่คนแล้วเนี่ย
เรื่อยๆไป
มีหรือเปล่ารองเท้าอะ
ก็ อย่างว่าละ
เหรอ
พอจบมาอะไรมาก็
เออไปดู
ไม่รู้จะทำอะไร
หรอ
มาเที่ยวเดินห้างเดินไปเดินไปเดินมาก็เอ้า
เนี่ย ได้ไปหาอาจารย์มาลีบ้างไหมเนี่ย
ยังไม่เคยเจอเลย
ได้ข่าวว่าแกจะเกษียณแล้วอะ
โอ้
เอาไหม
ได้ข่าวว่าจะเกษียณเหรอ
แต่เราไม่เรานะกลุ่มเราอะรุ่นเราอะไปหาอาจารย์มาลีกันดีกว่าเนาะ
เอาไหม เออเอาไหม
ใช่ปะ
ได้ก็ซื้อเองสิ
เออนี่แก
ซอซื้อพีอี
เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเนี่ยฉันรวยแล้วนะฉันมีผัวเป็นผู้การเลยนะแก
ซอสุด
ไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยนะผม
ซอ
เพราะว่า
ไม่เป็นไรฉันเลี้ยงฉันต้องนิสัยแกแกไม่เคยเลี้ยงใครอยู่แล้ว
มาเที่ยวห้างเฉยๆโอ้ เอ้า
เฮ้ยอาจารย์มาลีบอกนะ
อาจารย์มาลี
อ้าว
สวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
จำหนูได้ไหมคะ
จำได้ไหมคะอันนี้ลุงพลใช่ไหมคะ
ครับ
นะ
ลุงพลป้าแตนใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์มาลีอาจารย์มาลี
อาจารย์มาลี
อาจารย์อาจารย์ใส่แว่นคะ
ใส่แว่นก่อนดิจะจำได้โอ้โห
อันนี้ไม้กับซาร่าค่ะเอ้ยไม่ใช่ อันนี้หนูน้ำไงอ่ะ
อันนี้หวานนี่
จำได้ไหมครับ
จ้านี่ก็ลุงพล
เด็กชายหวานอยู่คงนะครับ
อ่าใช่ใช่
เมื่อก่อนอาจารย์มาลีเคยสอนผมมาตลอด
ว่าไง
ว่า เรียนทีไรนะจะจบให้หางานทำดีๆให้คบเพื่อนที่ดีๆเชื่อครับผมเชื่ออาจารย์มาลีมาตลอดเลยทุกวันนี้ผมก็ได้ดีเพราะอาจารย์มาลี
จ้า จ้าแล้วหวานเชื่อไหม นั่นแหละ อืม
และผมก็คบเพื่อนดีๆมาตลอดผมมีเพื่อนอยู่ห้าหกคน
อาจารย์ต้องเจอแต่ลูกศิษย์เยอะอย่างเงี้ยเนาะ
อาจารย์มีเชื่อไหม
สิรวยแล้วเนี่ย
เพราะเพื่อนผมว่า
นะ
ถึงผมล้มเพื่อนผมขึ้นมา พอผมไม่มีเงินเพื่อนก็
ทำไม
ให้เงินผมมา
อ่า
ทุกวันนี้ผมทำธุรกิจส่วนตัว
อ่า
เพื่อนผมมีอยู่ห้าหกคน
อ่าว่ามีใครบ้าง
คุณคุณช่วยเกียรติเลิศ
อันแน่คุณผู้ช่วยนี่เป็นคนดังของตำบลเพชรสา
คนคนแรกสามเป็นคนน้ำใจดีใจดีเปิดมากอุ้มชูมาตลอดละคุณหัวหน้าหดขาวผ่อง
จ้า จ้าจ้า มีใครอีก หัวหน้าพจน์ขาวโพดที่จังหวัดจันทบุรีเหรอ
นี่ ใช่ อันนี้ก็ทุ่มชูผมมาตลอด
อืม
แล้ว
เพื่อนเลยรวย
เพื่อนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ใช่
ใช่
อาจารย์มารินเคยสั่งไว้
อ่าว่าไง
แล้วก็เมืองตีเผินอีกคนหนึ่งอันนี้ก็น้ำใจดี ไปได้ตลอด
คุณลุงทีเพลินเนี่ยนะ
ครับ
อุ้ยเขาใหญ่โตขนาดนั้นเป็นเพื่อนท่านเหรอฮะ
เป็นเพื่อนนะครับสมัยเราเรียนอยู่ด้วยกันนะครับ
เพื่อนใหญ่
แล้วก็
เพื่อนใหญ่ๆ
แล้วก็มีสายยางสุขดินอีกคนหนึ่งนะครับ
ๆคุณอาสายันนั่นเหรอ
ครับ
โอ้ยคนที่เป็นเจ้าของศาลาหน้าวัดพิกษาเหรอ
ใช่ใช่ครับใช่ครับกิจการดีอะไรดีแล้วก็ยังมี
โอ้ เพื่อนกันครับโอ้จ้าจ้า
รองอดีต รองอดีตสุขดินเป็น อยู่เทศบาลเรียนเทศบาลนะครับแพร่กษาเราก็ได้เจอครับ
รองอดีต รองอดีตทรงดีนะนะ
ครับ
รองนายกเทศมนตรีเนี่ยนะ
ครับเพื่อนผมนะครับ
โอ้โหจริงนะ
แต่ละคนแต่ละคนน้ำใจดีมาก
อืม
ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่ไปกินนู่นกินนี่
เราเป็นคนจ่าย
ผมไม่ได้จ่ายเพื่อนผมจ่ายตลอดครับ
แล้วมาบอกผมที่อ่ะ
วันนี้เดี๋ยวขอเลี้ยงอาจารย์นะคะกินไม่หวาน
ฮะ
เราซ่อนว่างไหม
เราเราเลี้ยงข้าวอาจารย์กับน้องสาวไหม
ว่างว่างเดี๋ยวให้เสียหวานไปเลี้ยง
ก็
เสีย
อาจารย์ไปเลี้ยงแล้วกันนะ
ฮะ
ผมติดธุระ
เสียหวานนี่พวกเราผู้หญิงทั้งสามคนเลยอาจารย์
ครับ
เราเป็นสุภาพบุรุษ
ผมติดธุระ
อีกแล้วก็ได้
ติดธุระ นี่เป็นครั้งแรกเหรอคุณนะ
ประจำค่ะ
ตาย
ผมต้องไปก่อนนะครับนะเพราะว่าธุรกิจผมเยอะนะ
ไปก่อน เออ
เดี๋ยวน้ำที่นี่ก็ได้ค่ะน้ำรวยแล้ว
คุณหวานจะเพิ่งไปจ้ะ
ก็เดี๋ยววันหน้าวันหลังก็เจอกันใหม่ในการคุณนะ
อาจารย์มาริไส้กิ่วแล้วเนี่ยรอคุณหวาน
งั้นขอบคุณอาจารย์มาลีมากนะครับ
จริงนะคุณหวานจะไปเลยเหรอ
ครับ
ไว้ตายแล้ว
โอ้โหคุณหวาน
และอาจารย์จะไปกินข้าวกับหนูไหมจ๊ะ
ลูกศิษย์คนนี้นิสัยเหมือนเดิมไหม ตอนเล็กๆเขาเป็นอย่างนี้ไหมอ่ะอาจารย์เหรอ
เป็นอย่างนี้มาตั้งเกิดแล้ว
แต่เขาก็ได้ดีเอาเหอะเนาะลูกศิษย์ก็มีต่างๆกันไป
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนู
แต่ก็ประสบความสำเร็จ
เดี๋ยวหนูพาไปเลี้ยงข้าวเองจ้ะ
นั่น
อะไรนะ
จำได้ว่าวันนี้เรามีธุระนะคุณแม่บอกให้กลับไว
ตายละเสียดายจังเลย
คุณพ่อให้กลับไว น้องน้ำ เอาไว้คราวหน้าเนาะ
ถ้าอาจารย์มีอะไรนะคะให้หนูรับใช้บอกได้เลยนะคะ
จ้ะ
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณ
ที่สุดก็คือการได้รับโอกาสจากครูมาลี
นำ
ในการให้รับเลือกเป็นตัวแทนแข่งขันยุวบรรณารักษ์ในวันนั้นคุณครูมาลีเห็นความสามารถในการพูดของหนูหน้าเสาธง
วิชา
คุณครูมาลีจึงลองชักชวนให้เข้าแข่งขันกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ คุณครูมาลีทั้งฝึกซ้อม สอน ดูแล แนะนำ ทั้งท่าทาง สีหน้า อารมณ์ จนพวกเรานั้นได้รับรางวัลกิจกรรมยุวบรรณารักษ์ระดับประเทศศิลปหัตถกรรมในระดับประถมศึกษา เป็นรางวัลเหรียญทอง
ทุกคน ไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้ นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ สิทธิเชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ สิทธิเชิดชู ครูใน ดวงใจ